สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้มี จี เอ็ม สุดแสนใจดีนะครับผมจัดจี้ใหม่ที่ค่อนข้างเหมือนกับน้องเอลีนนะครับผมเพราะว่าจี้ทั้งสองนี้เป็นจี้แมงกระพรุนแต่ไม่สามารถสร้างแมงกะพรุนเหมือนเอเรียลได้นะครับผมความสามารถจะเป็นอะไรนั้นก็ไปดูได้ในตำรามหาเวทกันเลยดีกว่านะครับผมกับสองจี้แมงกะพรุนที่มีชื่อว่า หมวกกักขังแมงกะพรุนนะครับผมความสามารถก็คือเพิ่มอัตราการควบคุมลูกเต๋าแม่นยำนะครับผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดคูคีนะครับผมแล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะป้องกันการโจมตีของศัตรูนะครับผมทั้งหมดสองครั้งเนาะในที่ของฉันนะครับผมเมื่อฉันตกไปยังพื้นที่ของฉันมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กักขังศัตรูในแถวทั้งหมด ก็ตรงตัวตามชื่อนะครับผมหมวกกักขังแมงกะพรุนก็คือเป็นลูกแมงกะพรุนเฉยๆนะครับอีกหนึ่งจี้นะครับผมเป็นจี้ที่มีชื่อว่าสกูตเตอร์เดินทางแมงกระพรุนนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมย้ายไปในระยะหกช่องด้านหน้านะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ในระยะก็จะวาร์ปศัตรูไปด้วยนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามเนาะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยกเว้นข้ามไปทางหลังจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ใดก็ได้ที่เราต้องการนะครับผมแสดงผลหนึ่งครั้งแล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะป้องกิลสกับบังคับย้ายนะครับผมป้องกัน skill บังคับย้ายนะครับทั้งหมดสองครั้งฮะถ้าเกิดว่าเอาสองจี้นี้มาเล่นด้วยกันความสามารถก็น่าจะ ทับกันไหม อืมหรือว่าเราจะมีการป้องกันสี่อัน ซึ่ง เดี๋ยวนี้ทะลุโลกกันช่ำอยู่แล้วนะครับผมไม่เห็นจะ ดีเดย์อะไร ความสามารถจี้แมงกะพรุนน่ะควรมีเสกแมงกะพรุนไหม เออยังไม่ควรนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ตัวละครประจำเดือนยังมาไม่ครบเลยเนาะเออจะเอาความสามารถของตัวละครไปอยู่ในจี้แล้วเหรอ ก็ยังก่อนนะครับซึ่งวิธีการหานะครับผมหมวกแมงกะพรุนกับสกูตเตอร์แมงกะพรุนเนาะเราต้องสะสมนะครับผมงานแต่งงานของแมงกะพรุนทั้งหมดห้าอันนะครับผมแล้วก็เอามาแลกเนาะงานแต่งงานนะครับผมเราต้องมีแมงกะพรุนเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวอย่างละหนึ่งนะครับผมเพื่อนำมาเป็นการ์ดเชิญ A บวกนะครับผมสะสมการ์ดเชิญ A บวกห้าอันแล้วก็มาแลกเป็นงานแต่งงานแมงกะพรุน S นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการแลกใน rate ปกติก็คือหาหนึ่งหาห้าแลกหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะครับผม การกลับมาของ จี้ Limited Edition ซึ่งเราก็ต้องเติมนะครับผมก็ข้ามไปกันละกันส่วนจี้ระดับท็อปเนาะหาแมงกะพรุนห้าอันเหมือนเดิมนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นหมวกก็จะประกอบไปด้วยหมวกราชาในประเทศหมวก super shield เหรอที่คิดว่าดีกว่าหมวกแมงกะพรุนเป็นไหนๆนะครับผมเกาะลอยฟ้าซูเปอร์ก็ดีกว่า รถบัสเหรอ รถบัส อืม เอ๊ะทำไมรู้สึกว่ารถบัสจะดีกว่าไอ้สกูตเตอร์แมงกะพรุน เพราะว่าสกูตเตอร์แมงกะพรุนอ่ะมันแค่ป้องกันใช่ปะอันนี้มันยกเว้นค่าบันทางนะ ยกเว้นค่าบันทางแล้วขยับไปยังพื้นที่ว่างเปล่าใกล้จุดภายในแถวเราจะไม่เราจะไม่ตายง่ายๆจากการตกเมืองของศัตรูอ่ะหรือว่าศัตรูเรียกไปเมืองของศัตรูอ่ะเราจะไม่ตายง่ายๆ อืมแต่โดนขโมยเงินก็ตายอยู่ดีนะครับผม เมตาขโมยเงินมันน่ากลัวจริงๆจบเพียงเท่านี้ ต่อไปเป็นกิจกรรมนะครับผมยินดีด้วยกับงานแต่งของน้องแมงกะพรุนเนาะฉลองเค้กแต่งงานให้สำเร็จดูซี่ก็คือต้องสะสมดอกไม้แหวนแล้วก็แหวนทองนะครับผมจากกล่องพิเศษ งานแต่งถ้าสะสมได้อย่างละหนึ่งอันก็รับไปเลยนะครับผมพันเพชรเดี๋ยวนี้เขาแจกเพชรเยอะเนาะแต่เขาก็เอาคืนเยอะเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าอีเวนต์ช่วงเนี้ย มันไม่ได้แบบ แปดพัน ปิดเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะนี่ลุงเคยผ่านมานะจี้แบบ เล่นจี้ แปดพัน ติดนะครับผม ไม่ใช่เล่นจี้หาจี้ได้ แปดพัน แปดพัน ก็ถือว่าเยอะสำหรับเมื่อก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนเป็น สี่พัน เฮ้ยทำไมคิดแล้วดูแก่จังเลยล่ะครับผม เล่นมาตั้งแต่จี้อันละ สองพัน นะตอนเนี้ย เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อน สองพัน หลังมา สี่พัน ต่อมา แปดพัน ตอนนี้ สองหมื่น เนี่ยยังปิดแหล่ไม่ปิดแหล่เลยนะครับผม น่ากลัวจริงเนาะสำหรับเซิร์ฟนี้ก็ข้ามไปเถอะรอตัวละครที่เป็นตัวละครที่มีความสามารถของตัวละครประจำเดือนจริงๆนะครับผมไม่ใช่ว่าเอาตัวละครประจำเดือนมาแล้วก็ยัดความสามารถเก่าใส่มัน มันไม่ได้นะครับมัน มันมันไม่ทำให้เรานี่อยากหาเนาะ ใช่ไหมหรือว่าอยากหา อืม ก็ได้ สำหรับคลิปนี้นะครับผมลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับ ไปแล้วครับผมจุ๊บจุ๊บ